สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ผมซันนี่จาก RDD Car Center นะครับ ลูกค้าวันนี้ยังอยู่ที่โกดังเทพารักษ์เหมือนเดิม พามาดูนี่เป็นรถเข้าใหม่เลยลูกค้านะครับ เป็นตัว Toyota Revo Smart Cab 2.4 ตัว E นะลูกค้าตัว E พัดนะครับ ปี 2019 เกียร์ธรรมดาเป็น 4 wheel นะครับ 2.4 4 wheel เกียร์ธรรมดาปี 2019 รถยนต์เป็นรถยนต์สีขาวนะครับ ลูกค้า รถเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยลูกค้าเครื่องนี่ยังไม่ทันจะเย็นเลยนะครับ ผมก็จับออกมาถ่ายซะเลย ราคามีเลยนะครับ ลูกค้าแต่ว่าราคาที่ผมจะขายวันนี้นะครับ เป็นราคาที่เราขายตามสภาพเลย ตามสภาพหมายถึงรถมายังไงไปอย่างนั้นเลย อันนี้ผมอาจจะล้างให้ลูกค้าอย่างเดียวนะครับ อาจจะทำสปาให้แต่ว่าเราไม่ได้เก็บงานนะ เราไม่ได้เก็บงานให้นะครับ เราไม่ได้เก็บงานแผลที่มันบุบหรือมันขูดนะ ลูกค้าเราจะขายตามสภาพนะครับ ราคาแค่ 449,000 บาท ลูกค้า 449,000 บาทเท่านั้นลูกค้า ราคามันถูกมากนะนี่ 4 wheel นะลูกค้า นะครับ 4 wheel ปี 2019 นะ ราคา 449 ลูกค้าถูกมาก ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะ ผมบอกเลยต้องไวต้องเร็วหน่อย นะครับ ต้องไวต้องเร็วหน่อย เพราะว่าตัวของ รถเนี่ยมันมีไม่ค่อยเยอะนะครับ แล้วก็นานๆจะมาครั้งหนึ่งจะตกมาถึงทางพวกผมเนี่ยก็ไม่ได้เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นรถพวกเนี้ยกลุ่มของ 4 Wheel เนี่ยผมอยากให้ลูกค้าทำออเดอร์กับผมไว้นะครับ อย่างคันนี้เพิ่งมานะครับ ถ้ารถมาแล้วนะสมมติลูกค้าที่ออเดอร์กับผมไว้นะครับ ผมก็จะโทรหาว่าพี่มีรถตัวนี้เข้ามาสนใจไหมราคาตืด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 อะไรแบบนี้ นะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถเนี่ยสภาพเป็นยังไง เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดฝากระโปรงก่อนนะนิดนึง ปึ๊บ ผมก็ยังไม่ได้ดูรถหรอกนะลูกค้าเดี๋ยวเราดูไปพร้อมกันเลยนะครับ ว่ามันมีชนมาไหมมีจมน้ำอะไรมาหรือเปล่าเดี๋ยวเราดูไปพร้อมกัน มาเริ่มนะครับ ด้านหน้านะครับคานด้านหน้า เป็นคานเดิมลูกค้าสังเกตง่าย ๆนะครับ เปิดมาเนี่ยจริงๆผมก็เห็นแล้วเราเปิดมาปุ้งเดียวผมก็รู้แล้วว่ารถมันเดิมหรือรถมันชนนะครับ ความที่ว่าผมอยู่กับรถตลอด เวลารถมันไม่เหมือนเดิม หรือว่ามันมีอะไรที่เปลี่ยนไปนะผมก็มองออกเลยแป๊บเดียว มันจะผิดตาไปเลยทีนี้ คันนี้นะครับ สวยลูกค้าคันด้านขวาคันด้านขวาของตัวรถนะครับ แล้วก็เพจของเขา เห็นไหมครับ เพจเขาลงเป็นปี 18ไม่ใช่ปี 18ตัวทีลูกค้าปี 19 ถ้าเพจลงปี 18 แสดงว่ารถมันลากจดไง นะครับเนี่ยเห็นปะ สวยลูกค้านะครับ มันแค่ดินดินนิดหน่อย นะครับ เพจลงปี 19 นะลูกค้าไม่ใช่ปี 18 คานด้านขวานะครับ คานสวยลูกค้า นะครับเป็นคานเดิมของโรงงาน แก้มด้านขวาก็แก้มเดิม นะครับแก้มของโตโยต้า ไม่มีการเปลี่ยนนะครับฝาโปรงฝาเดิมโรงงานลูกค้าห้องเครื่องเดินเครื่องปกติไม่ดังแล้วก็ไม่หอนเกียร์ four เข้าได้ปกติอันนี้ผมลองแล้วนะสำหรับเกียร์ตัว four wheel นะเกียร์ขับ4นะครับ four low high low นี่ผมลองขับแล้วเมื่อกี้นะครับเข้าได้ปกติไม่มีปัญหาอะไร ฝาก็เป็นฝาเดิมโรงงานนะครับลูกค้าคันนี้สรุปสั้นๆเร็วๆเลยว่าคันนี้หน้าสวยลูกค้าหน้าข้างหน้าเขานี่คือหน้าเดิมเลยนะครับ ผมจะถ่ายแบบเร็วๆนิดนึงนะครับพอดีเวลามันบีบนิดนึง โอเค นะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูกันเลยดีกว่า เดี๋ยวค่อยมาปิดฝาทีเดียว มาทางด้านซ้ายของตัวรถเดี๋ยวเราดูยางก่อนยางนะครับเป็นยางของดันลอปลูกค้าเป็นยางปี 23 นะครับ สัปดาห์ที่ 28 ปี 23 ยางของดันลอป นะครับปีนี้ปีที่25 แล้วนะครับ 25 แล้ว 25 ต้นปีนะครับลูกค้ายางมันก็ 50-50 ลูกค้าไม่ได้โล้นจนเกินไปยังมีรอยอยู่นิดนึงก็คือยังขับได้อยู่ นะครับแต่ว่าเป็นไปได้ซื้อรถใหม่ทั้งทีนะลูกค้าเปลี่ยนไปเถอะครับเราอยากทำอะไรเราก็ทำถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คนู่นเช็คนี่เอาความสบายใจเราดีกว่า แล้วก็ทางด้านฝั่งซ้ายของผู้โดยสาร กระบะนะครับลูกค้าเป็นกระบะแคปที่สามารถเปิดได้นะครับข้างหลังก็ขึ้นไปนั่งได้เป็นกระบะแคปมีเบาะนั่งนะครับ ประตูแคปประตูอะไรประตูเดิมหมดลูกค้านะครับแล้วก็ตัว สำเนาลูกค้าสังเกตดู ปีรุ่นปี 2019 นะครับ จดทะเบียน 24 มิถุนายน 2562 นะครับก็คือจดปี 2019 ตรงนะครับ รถยนต์สีขาวนะครับไม่ได้ลงขาวเขียวหรือลงขาวส้มหรืออะไรก็แล้วแต่รถสีเดียวก็คือสีขาวลูกค้า นะครับ ประมาณนี้สำหรับฝั่งนี้นะครับแต่เราเข้าไปดูเลขไมล์ฝั่งโน้นอีกทีหนึ่ง นะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับมันจะมีตัวหลังคามาให้นะหลังคาตัวนี้ผมก็จะให้ลูกค้าไปเลยนะแต่ถ้าลูกค้าบอกไม่รู้จะเอาไปทำอะไรจริงๆมันเอาไว้ห้อยพวกบันไดอะไรเงี้ยลูกค้าไปเอาเขาจะชอบเอาบันไดพาดกันนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ใช้เนี่ยก็ถอดออกไปลูกค้านะครับหรือจะให้ผมเอาทิ้งไว้ที่นี่ก็ได้แล้วแต่ เพราะมันไม่ได้ถอดยากอะไร นะครับแล้วก็เนี่ยมันจะมีรอยแบบนิดนึง นะครับรอยบุบที่ตัว ด้านบนนะครับด้านบนหลังคานะเพราะว่ามันเกิดจากไอ้ตัวนี้แหละ นะครับ ไอ้ตัวเนี้ยนะครับมันมาทิ่มไงมันมาทิ่มแล้วมันก็เป็นรู นะครับมันอาจจะฟาด เนี่ยโดนเหมือนกันนะลูกค้าตรงเนี้ยผมมั่นใจเลยว่ามันต้องไปขูดพวกเหล็กเนี่ยแหละ เขาจะต้องมีรอยตรงที่เหล็กมันกระทบกับตัวเนี้ยเยอะเลย นะครับหลายคันเป็นหลายคันผมสังเกตดูแล้ว เพราะว่าเหล็กมันหนักไงลูกค้าที่เอาไว้พาดนะครับมันหนักมาก โอเคมาที่ตัวด้านหลังลูกค้า ด้านหลังลูกค้าเป็นด้านหลังที่กระบะไม่ได้มี liner นะครับ มีแค่ผ้ายางปูนะครับแล้วก็รถข้างในเนี่ยสกปรกมากเราต้องทำความสปาทำความสะอาดก็คือเดี๋ยวทำสปาก็สวยนะครับลูกค้าเดี๋ยวเขา พนักงานเขาจะเคลียร์หมดเลยข้างในนะครับอันนี้คือผมถ่ายเนี่ยอย่างที่บอกคือรถมันเพิ่งจะคืนมาเลยนะครับ ก็เลยหยิบมาถ่ายเลยสภาพก็อย่างนี้แหละนะครับเรียวๆสดๆ นะครับประมาณนี้เลยนี่ ด้านหลังกาบซ้ายและกาบขวานะครับกาบเดิมไม่มีการเปลี่ยนนะครับเป็นหลังเดิมลูกค้าไม่ได้ชนหนัก ไม่มีการชนหนักนะครับ แน่นอนคันนี้ ผมดูแล้ว นะครับแล้วก็ตัวของด้านขวา ไม่ก็มันรถมันไม่ค่อยมีรอยนะลูกค้านะครับถ้าตัวรอยทั่วไปของตัวสีตัวรถนะครับไม่ค่อยมีรอยมันจะมีรอยแค่ด้านบนไม่แค่ที่ผมให้ดูนะครับ นิดๆหน่อยๆลูกค้า แต่ไปทำได้ลูกค้าไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะครับพวกนั้น นะครับคัสซี4 wheel นี่จำให้ดีเลยลูกค้า4 wheel นี่คัสซีนี่สำคัญมากรถทุกคันเนี่ยคัสซีนี่สำคัญสุดเลย ไม่ใช่คัสซีสำคัญสุดสิต้องเป็นห้องเครื่องสำคัญสุดนะครับคัสซีมันก็สำคัญนะครับลูกค้าเพราะว่าถ้าคัสซีมันผุหรือมันมีสนิมมันหักเลยนะมันหักเสร็จปุ๊บมันรถก็พังเลย ไปไหนไม่ได้เลย เห็นไหมลูกค้า นะครับอีกนิดผมก็นอนแล้วเนี่ย <laughs> นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคานล่างนะครับต่อตัวของ body ตัวคันนี้ลูกค้า body สวยนะครับคัสซีดำ ไม่มีการ ย้อมหรือว่าอะไรนะรถผมมันทำไม่ได้อยู่แล้วนะเนี่ยผมถึงให้ดูแบบรถ real ๆเพิ่งจะคืนมาเนี่ย นะครับนี่คือความ real ของทางบริษัทเรานะครับเราจะขายอย่างนี้เลย แล้วก็มาดูที่เลขไมล์กันหน่อย เปิดประตูมานะครับมีมือปรับกระจกไฟฟ้าอะไรเราก็อันนี้ไม่ต้องสนใจหรอกผมว่าลูกค้าคงทราบอยู่แล้วนะครับ ชิ้นกระบะแคปตัวนี้ก็ดูเป็นฝาเดิมลูกค้านะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนนะครับเป็นฝาเดิมเลย ดูง่ายมากลูกค้าผมเปิดนี่ผมก็รู้แล้วนะครับแต่ลูกค้าบอกกูยังไม่เห็นเลย ล้อเล่นล้อเล่นนะครับลูกค้าเป็นฝาเดิมลูกค้าฝาเดิม นะครับแล้วก็เลขไมล์ลูกค้าคันนี้เลขไมล์อยู่ที่161,000เอาไปไหนแล้ว161,000กับอีก5กิโลเมตรลูกค้า นะครับ รถยนต์ตัวนี้มี6เกียร์ลูกค้าเกียร์ R อยู่ข้างเกียร์1เหมือนเดิมนะครับนี่คือตัวปรับ 4นะครับ H4 H2 นะครับแล้วแต่เราก็ปรับไป High High 2 High 4อะไรก็แล้วแต่หรือจะเป็นตัว Low ทำได้หมดลูกค้าเมื่อกี้ผมลองแล้วนะครับผมลองตัวขับ4แล้วมันไม่มีปัญหาอะไร นะครับจอก็ใสไม่มีแตกด้วย นะครับทุกอย่างโอเคพวงมาลัยหนังสวยแล้วนะครับลูกค้าไม่ลอกด้วย นะครับเอาไปแบบนี้เลยลูกค้าเนี่ย400,000เนี่ย นะครับ400,000กว่าบาทเนี่ยเอาไปเลยอย่างเงี้ย นะครับ449,000นะครับเอาไปเลยคันนี้ลูกค้า Toyota Revo Smart Cab 2.4 4 Wheel ตัว E Plus นะครับมาด้วยกับสีขาว เกียร์ธรรมดารถยนต์เป็นรถยนต์ปี 2019 นะครับต้องย้ำว่ารถยนต์เป็นรถยนต์ปี 2019 นะครับราคาแค่ 449,000 บาทเองนะลูกค้า นะครับซื้อไปใช้นะครับขนไร่ขนอะไรก็แล้วแต่ สบายเลยลูกค้า 4 wheel ด้วยขึ้นเขานี่สวยๆเลย ไม่ต้องถึงขั้นจะต้องขับ 2.8 อย่างเดียวนะครับ 2.4 ก็ไปได้หมดนะครับ ถ้าเราไม่ต้องไปขับแบบรถวิบากอะไรขนาดนั้นนะครับมันก็ไปได้หมดแหละลูกค้านะครับตัว 4 wheel อะนะครับสำหรับผมอ่ะผมมองว่าตัว 2.4 นะมัน perfect ละเพราะว่าสำหรับซันนี่เองซันนี่คิดว่า 2.8 มันกินน้ำมันไปแต่อันนี้ก็แล้วแต่คนคิดนะครับ แต่ซันนี่ตัวซันนี่เองจะชอบตัว 2.4 มากกว่าตัว 2.8 นะครับแต่แน่นอนขับมันกว่าต้องของ 2.8 อยู่แล้วอันนั้นขับมันแน่นอนนะครับขับมันสนุกเลยแต่ 2.4 มันก็ไปได้เหมือนกันนะครับมันแค่อาจจะได้เรื่อง power เนี่ยมันจะ soft ลงนิดนึงแต่ว่าสนุกเหมือนกัน ได้ feeling การขับ4เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าท่านใดนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับอยากจะได้ตัว 4 wheel แบบนี้นะครับเป็นตัว cab หรือจะได้4ประตูนะครับหรืออยากได้เกียร์ออโต้อะไรก็สามารถทักหาผม Sunny RDD Car Center ได้โดยตรงเลยนะครับสามารถ add ไลน์ผมนะครับ ทางด้านล่างทางด้านซ้ายของตัวคลิปนะครับแล้วก็เบอร์ผมนะครับ0972241999 ผม Sunny RDD Car Center ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับผมนะครับทักมาคุยรายละเอียดกันได้นะครับไม่ซื้อไม่ว่านะครับแต่ขออย่ามากวนก็พอล้อเล่นล้อเล่นนะครับลูกค้า นะครับเราคุยกันได้ลูกค้าบางทีเราแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับผมเป็นคนที่ชอบแบบ คุยกับลูกค้านะครับบางทีลูกค้าผมยังเด็กลูกค้าผมพูดตรงๆนะครับลูกค้าบางคนนะครับมีประสบการณ์ใช้ชีวิตมาเยอะกว่าผมเยอะ นะครับบางทีอาจจะแนะนำเรื่องการทำงานของผมได้การถ่ายคลิปของผมนะครับ ประมาณนี้นะครับลูกค้า ไม่มีอะไรแล้วครับลูกค้าสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละคลิปนี้ไม่ได้มีอะไรเยอะมาถ่ายโฟร์วิวให้ดูเฉยๆนะครับ ขออนุญาตนะครับลูกค้าขอจะปิดคลิปไว้เพียงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ